พูดถึงข่าวดังข้ามปีคงไม่มีใครปฏิเสธข่าวนี้ ก็คือข่าวที่ปลัดนะครับกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ได้มีการ พูด ดูถูก ผู้ใต้บังคับบัญชาพูดเหยียดหยามผู้ใต้บังคับบัญชาจึงเป็นกระแส นะครับโด่งดังตั้งแต่ปลายปีจนยันข้ามปีกันเลยทีเดียวต้องบอกก่อนและที่สำคัญเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือเรื่องของระบบข้าราชการที่เป็นชั้นผู้น้อย กับผู้ที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยมันส่งผลเห็นและมีการออกมาพูดบอกว่าสิ่งที่พูดอ่ะเป็นคนแบบ เป็นคนบ้านๆเป็นคน พูดจาผงผางพูดจาตรงๆทำเพื่อประชาชน ผมก็ยังสงสัยอยู่คำหนึ่งนะครับว่าการที่เป็นผู้บังคับบัญชาคนเนี่ยเวลาจะพูดจะจาอะไรกับลูกน้องเนี่ยใช้คำพูดคำจาที่มันดีๆไม่ได้เหรอทำไมต้องใช้คำพูดคำจาแบบนี้ด้วยอันนี้คือสิ่งที่ประชาชนอยากจะสงสัยมากเลยครับว่า ทุกๆคนเนี่ยมันมีสิทธิเท่าเทียมกันเพียงแค่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่แตกต่างกันแต่ทุกคนเนี่ยมันสมควรจะให้เกียรติกันไม่ใช่เหรอ แต่รู้สึกว่าตามที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็คือคนที่จะมีตำแหน่งสูงฝ่ามีอำนาจเยอะกว่าคนที่อยู่เหนือฝ่าเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยจะพูดจากับลูกน้องเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ให้เกียรติลูกน้องพูดจาแบบดูถูกพูดจาแบบไม่มีหางเสียง ขึ้นกูมึงอะไรแบบเนี้ยตลอดมันไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะว่ามันมีตำแหน่งที่ใหญ่โตหรือว่าอะไร แต่สิ่งหนึ่งซึ่งไม่มันไม่สมควรจะทำอย่างยิ่งการที่จะ ตามงานลูกน้องการที่จะติลูกน้องการที่จะอะไรลูกน้องก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่เห็นจะต้องใช้วาจาที่รุนแรงหรือคำดูถูกหรือคำเหยียดหยามหรืออะไรเลยมันใช้คำพูดพูดจาดีๆก็ได้มันไม่ใช่เหรอ มันเป็นสิ่งที่สมควรกระทำไม่ใช่เหรอเป็นสิ่งที่มนุษย์คนหนึ่งกระทำไม่ใช่เหรอแต่นี่คุณเป็นถึง มีตำแหน่งใหญ่โตทำหน้าที่ใหญ่แต่ทำไมถึงได้ทำปฏิกิริยาแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังข่าวนี้กันนะครับว่ามันเป็นการเรียกว่าดังข้ามปีเลยไหมครับใครๆเขาสวดมนต์ข้ามปีเป็นสิริมงคล แต่สำหรับนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดมหาดไทย เขาต้องเผชิญกับทัวร์ลงข้ามปีก็ต้องบอกก่อนว่าใครก็ ไม่นี่เลยครับกับการกระทำแบบนี้นะชาวเน็ตยังเดือดดาล ตามประนามเขาไม่เลิกจากกรณีด่าผู้ใต้บังคับบัญชาโง่เป็นควาย และมีท่าทีเหยียดสถาบันศึกษาอื่นๆแต่ที่ทัวร์ แต่ที่หนักกว่าทัวร์ลงก็คือการโดนแจ้งความคดีอาญาโดยนายสงกรานต์อัจฉริยะทรัพย์ทนายชื่อดังซึ่งเป็นมวยหมัดหนักนานๆจะออกมาทีโผล่ไปแจ้งความเอาผิดนายสุทธิพงษ์แล้ว โดยนำตะกร้อครอบปากหมาผูกโบสีชมพูซึ่งเป็นสีของสถาบันจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยติดมือไปโรงพักด้วย ข้อหาที่นายสงกรานต์ระบุในการเข้าแจ้งความถือว่าจัดหนักคือทุจริตหรือโดยหลอกลวงเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยข้อมูลที่บิดเบือนหรือปลอม มากกว่านั้นก็มีกระแสเรียกร้องให้สอบสวนเอาผิดทางวินัยด้วยเพราะการกระทำของนายสุทธิพงษ์อาจเข้าข่าย ผิดวินัยข้าราชการมาตรา แปดสิบสอง อนุ เจ็ด และ สิบ บัญญัติไว้ ข้าราชการต้องสุภาพเรียบร้อยรักษาความสงบและต้องรักษาเกียรติของตำแหน่งที่ข้าราชการของตนมิให้เสื่อมเสีย การตั้งคณะกรรมการสอบวินัยคนระดับปลัดมหาดไทยนั้น ก็ต้องเป็นคำสั่งของนายกรัฐมนตรี เทียบเคียงกับกรณีนายกรัฐมนตรีเคยสั่งสอบสวนทางวินัยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานและสั่งย้ายจากตำแหน่งด้วยกรณีของนายสุทธิพงษ์ก็น่าจะดำเนินการในมาตรฐานเดียวกันคือให้พ้นจากตำแหน่งที่ปลัดมหาดไทยจนฝ่าการสอบสวนทางวินัยจะเสร็จสิ้น หรืออาจจะเทียบเคียงกับกรณีที่นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งเรียกนาย รัตดา รัชดา สิริยกุลณอยุธยาอธิบดีกรมอุทยานมาประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งหลายคนนินทาว่าเป็นการช่วยเหลือนายรัชดาด้วยซ้ำกรณีนายสุทธิพงศ์ก็ควรต้องเรียกตัวมาช่วย รายการสำนักนายกรัฐมนตรีเช่นกัน นายสุทธิพงศ์ยังโดนกระแสประนามในหมู่ศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่าสิงห์คำ สิงห์ดำศิษย์เก่าสิงห์ดำด้วย โดยสโมสรนิสิตคณะรัฐศาสตร์จุฬาเรียกร้องให้นายสุทธิพงศ์ทบทวนตำแหน่งนายกสมาคมนิสิตเก่าสิงห์ดำ ส่วนศิษย์เก่าก็วิจารณ์กันในกลุ่มราย หลายคนรู้สึกละอายใจในความเป็นสิงห์ดำก็คราวนี้ จากเดิมที่ถือเป็นความภาคภูมิใจอย่างที่สุด ก็ได้สังกัดค่ายที่ได้สังกัดค่ายสิงห์ดำ เรียกว่าคำพูดเดียวเปลี่ยนชีวิต นายสุทธิพงษ์แทบจะล้มละลายทางสังคม กลายเป็นโมฆะบุรุษที่สมควรต้องวางมือในทุกตำแหน่ง คำชี้แจงจากนายสุทธิพงษ์ก็ถูกโจมตีจนโงหัวไม่ขึ้น อย่างอ้างคำว่าโง่แค่หยอกล้อ ก็โดนคอมเมนต์นะครับหยอกกลับแซวนายสุทธิพงษ์ว่าโง่โง่เหมือน เพราะถือว่าคำหยอกล้อเช่นกัน หรือที่อ้างตัว ว่าตัวเองนั้นเป็นประเภทฆ่ามันลูกทุ่ง ก็กลายเป็นเหยียดลูกทุ่งไปอีก ลูกทุ่งไม่จำเป็นต้องหยาบคาย ใช่ครับ ลูกทุ่งไม่จำเป็นต้องหยาบคายครับ ลูกทุ่งที่มี สุภาพเรียบร้อยก็มีเยอะแยะ อย่าเอาคำว่าลูกทุ่งต้องหยาบคาย มาเป็นข้ออ้างสำหรับตนเอง ความมั่นสุดขีดของนายสุทธิพงษ์ คงเพราะอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของข้าราชการในกระทรวงที่มีอำนาจมากที่สุด มาพร้อมโปรไฟล์เลิศหรูเป็นข้าราชการที่ร่ำรวยระดับเจ้าสัว ได้ฉายาว่าปลัดหมื่นล้าน เนื่องจากเขามีภรรยาเป็นเจ้าแม่โซล่าฟาร์ม นางวันดีบุญชยคงจงจุนเจริญ ผู้มีทรัพย์สินระดับหมื่นล้านของจริง ปากของนายสุทธิพงษ์เก่งสมชื่อเล่นของเขา แม้ มาแต่ไหนแต่ไรใครเตือนก็ไม่ฟัง เช่นเช่นเดียวกับนางวันดีภรรยา ก็มีลีลาการพูดคล้ายๆกันเข้ากันได้ดี หากย้อนไปดูเส้นทางการเติบโตทางราชการ นายสุทธิพงษ์มีความพิเศษแตกต่างจากหลายๆคนตรงที่ไม่เคยเป็นนายอำเภอและปลัดจังหวัดมาก่อน แต่เลื่อนขั้นข้ามตำแหน่งหลักนี้ไปเลย จนถูกนินทาในหมู่ข้าราชการฝ่ายปกครองว่าเป็นกล้วยบ่มแก๊ส นายสุทธิพงษ์ผ่านงานสำนักนายกรัฐมนตรีและผู้ใหญ่ในกระทรวงหลายๆคน จึงมีแรงหนุนส่งให้ก้าวหน้าไวได้รับการบันทึกว่าเป็นผู้ว่านครนายกที่อายุน้อยที่สุดเมื่อปี สองห้าห้าสาม วิกฤตชีวิตของปลัดหมื่นล้านไม่ใช่แค่บทเรียนของเจ้าตัวแต่ยังเป็นบทเรียนของข้าราชการทั้งประเทศพึงระวังพฤติกรรมปากพาจน ให้จงดีก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าพฤติกรรมครั้งนี้นะครับก็ส่งผลนะครับให้กับประชาชนเพราะตอนนี้นะครับอย่าลืมนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณอยากจะพูดอะไรคุณอยากจะเจรจาอะไรคุณอยากจะด่าลูกน้องคุณอยากจะพูดกับลูกน้องแบบหยาบคายพูดไม่ให้เกียรติลูกน้องอะไรอันเนี้ยมันไม่สามารถทุกคนที่จะรู้ได้เพราะมันอยู่ในวงแคบๆแต่ตอนนี้อย่าลืมนะครับว่าโลกมันเปลี่ยนไปมันกลายเป็นโลกออนไลน์กลายเป็นโลกโซเชียลที่ทำให้ทุกคนได้เห็นพฤติกรรมต่างๆเมื่อคุณทำจนติดเป็นนิสัยมันก็จะกลับเป็นหอกมาทิ่มแทงคุณได้ทุกขณะจงจำเอาไว้ว่าวันนี้ข้าราชการทั้งหลายที่คิดว่าสวมหัวโขนแล้วใหญ่โตมหาศาลถ้าคุณยังไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วติดเป็นจนเป็นนิสัยเป็นสันดานไปผมบอกได้เลยครับว่าสุดท้ายมันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณเองมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ